สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นี่เป็นต้นคะน้านะครับ ผักคะน้าที่ปลูกไว้ในแปลงก็ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงที่กำลังเจริญเติบโต ผักคะน้าอายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ประมาณ 50-60 วันนะครับ โดยประมาณนี่นะครับ อายุผักคะน้าเนี่ยยาวนานนะครับ สามารถปลูกอยู่ได้เป็นปีโดยที่เราตัดยอดนะครับ ก็จะแตกยอดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ผักคะน้าเราก็จะทำคะน้าหมูกรอบนี่เป็นอาหารจานด่วนที่ผมชอบมากนะครับ เวลาอยากจะกินก๋วยจั๊บเราก็ทำเองก็ได้เอาคะน้าหั่นๆใส่นิดหน่อยนะครับ ก็อร่อยมาก นี่นะครับคะน้าเนี่ยลูกค้าต้องการมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ